สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิวนะครับ เพื่อเอ่อนำเสนอขายนะครับ เป็นโฟล์ค Volkswagen นะครับ T สาม Transporter นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆก่อนนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับ สายแคมป์นะครับ ไปทำเป็น campervan นะครับ ได้เลยนะครับ ด้านนอกนะครับ สีทำใหม่นะครับ ทำใหม่ทั้งคันนะครับผม เป็นสีขาวนวลๆนะครับ ออกประมาณเปลือกไข่นะครับ สีสันสวยงามครับ ล้อเป็นล้อกระทะ <coughs> เป็นล้อกระทะขอบสิบห้านะครับ ติดฟิล์มอะไรใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ภายนอกก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรายละเอียด ก็จะมีเดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ เป็นคันนี้เป็นอ่าพิเศษเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ ใช้งานนะครับ ใครไม่ชอบเกียร์ manual ครับคันนี้เกียร์ออโต้เดิม ของโฟล์กนะครับขับใช้งานง่ายนะครับ เบาะเป็นเบาะแยกนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นพื้นที่เป็น walk through นะครับ สามารถเดินไปด้านหลังได้นะครับ ด้านหน้านะครับ อุปกรณ์พวกระบบไฟอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มีติดเกจวัดความร้อนเพิ่มให้นะครับ ตรงนี้กับ วัดโวลต์แบตนะครับ แล้วก็มีถาดสำหรับวางอุปกรณ์นะครับ จะเป็นพวกโทรศัพท์แก้วน้ำหรืออะไรเงี้ยครับพร้อมสำหรับเดินทางนะครับ ภายในด้านหน้าก็จะประมาณนี้ ม่านก็ติดมาให้แล้วนะครับ มีม่านด้วยนะครับคันนี้ ม่านทั้งคันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมภายในด้านหลังนะครับ โอเค อันนี้เป็นภายในด้านหลังนะครับ ก็มีแอร์แอร์มีด้านหน้านะครับ แล้วก็มีตู้แอร์ด้านหลังนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ ภายในเก็บงานเรียบร้อยดีครับ ประมาณนี้ พื้นก็เป็นพื้นอ่า ทำทำปูไม้อัดนะครับ แล้วก็ บุด้วยกระเบื้องยางนะครับ เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าก็เนี่ยพวกพื้นพวกพรมนะครับ เก็บงานมาใหม่หมดแล้วส่วนสำหรับใครจะไปทำต่อไปวางเป็นตู้ไปวางเป็น เก้าอี้ปรับนอนก็สามารถทำต่อได้เลยนะครับ แล้วแต่ดีไซน์แล้วแต่ความชอบนะครับ ภายในนะครับถ้ามองจากด้านหลังก็จะประมาณนี้ มีม่านใหม่แล้วก็มีฟิล์มติดฟิล์มใหม่นะครับ เวลานอนก็สามารถปิดม่านรูดปิดใช้งานเป็นหาเป็นที่นอนมาปูหรือว่าจะทำเป็น เตียงที่สามารถปรับนอนเอ้เก้าอี้ที่สำหรับปรับนอนได้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาให้ชม เปิดให้ชมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก็จะประมาณนี้ ก็แอร์ก็เย็นนะครับปกติ ก็จะมีเดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็น วางเครื่อง Subaru อี เจ สองห้า นะครับผม สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับน้ำมันใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ก็สำหรับเดินทางไกลใช้งานคันนี้ก็ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับแล้วก็ใช้งานดีแล้วก็รอบ กำลังดีนะครับสามารถเดินทางได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ผมจะลองสตาร์ทฟังเสียง ดูนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับตอนนี้ ก็สำหรับ อี เจ สองห้า นะครับก็ได้รอบ จัดดีนะครับผม รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามมาดูรถได้นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้รถอยู่ที่วังน้อยอยุธยานะครับ คันนี้ ราคาผมจะเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม สำหรับใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ก็ เชิญเข้ามาชมมาดูได้นะครับผมมาลองรถได้นะครับ รถอยู่วังน้อยอยุธยาครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ของ Sirawit Channel นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า นะครับผม ก็สำหรับ วันนี้ขอรีวิวสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Volkswagen T3 Transporter นะครับ ยังไงขอขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ ช่อง Sirawit Channel นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ เดี๋ยวจะมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้ชมกันอีกนะครับ ก็ รายงานผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ